สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ INTHEYOSTUDIO Channel YouTube ที่จะเจาะลึกถึงเนื้อเรื่องต่างๆ ทั้งจากเกม Cookie Run และวรรณกรรมที่น่าสนใจ หากใครที่เล่นเกม Cookie Run Kingdom ก็คงจะรู้จักกับระบบของการเล่นรวมกลุ่มของผู้เล่น ที่เรียกว่าระบบกิลด์เป็นอย่างดี ซึ่งหนึ่งในฟังก์ชันที่มีการเพิ่มเข้ามาในเกมเมื่อไม่นานมานี้ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์กิลด์หรือ Guild Museum โดยจะเป็นระบบเสริมของเกมที่เมื่อเหล่าสมาชิกได้รวบรวมวัตถุโบราณจนครบตามเซตแล้ว จะได้รับเอฟเฟกต์พลังพิเศษเพิ่มเติม วัตถุโบราณเหล่านั้นถูกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆ ตามชื่อของห้องต่างๆในพิพิธภัณฑ์ และวัตถุโบราณแต่ละชิ้นก็มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ในวิดีโอนี้แอดจะพาทุกคนไปดูและเจาะลึกถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวัตถุโบราณในพิพิธภัณฑ์กิลด์แห่งนี้ เริ่มจากหอแห่งประวัติศาสตร์ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปพบกับ Cookie Run Explore หอประวัติศาสตร์แห่งพิพิธภัณฑ์กิลด์ ก่อนจะไปพูดถึงวัตถุชิ้นต่างๆ แอดอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันกันก่อนนะครับว่าในพิพิธภัณฑ์กิลด์นั้นจะแบ่งห้องเก็บวัตถุโบราณออกเป็น สาม ห้องหลักๆ ได้แก่ หอประวัติศาสตร์ หอนิเวศ และหอเวทมนต์ ซึ่งวัตถุทุกชิ้นภายในพิพิธภัณฑ์ก็มีทั้งที่เป็นของจริง และของที่ถูกจำลองขึ้นมาเพื่อจัดแสดง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของจำลองมากกว่าเลยครับ โดยในวิดีโอนี้แอดจะเรียงลำดับวัตถุโบราณตามความเกี่ยวข้องทางเนื้อเรื่องของกันและกัน ไม่ได้เรียงตามห้องหรือทางเกมได้จัดไว้นะครับ วัตถุโบราณที่น่าจะมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และเป็นตำนานเล่าขานแห่งวีรชนทั้งห้า นั่นก็คือ Solarium of Unity ทางเดินที่วีรชนโบราณทั้งห้าได้ร่วมสาบานกันในวันที่ปราสาทวานิลาถูกสร้างขึ้น หน้าที่แห่งนี้เคยส่องประกายด้วยแสงอันอบอุ่นผ่านกระจกสี และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะอันสนุกสนาน บริเวณข้างบนที่ที่ทรงเกียรติแห่งนี้มี Throne of Unity บัลลังก์แห่งความสามัคคี และบรรดากระจกสีทั้งห้าที่สื่อถึงทั้งห้าอาณาจักรและเหล่าห้าวีรชน ได้แก่ กระจกสีมรกตของคุกกี้เซลิลี่ สัญลักษณ์อันสงบและชาญฉลาด กระจกสีส้มของคุกกี้โกชีส สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งและเจริญรุ่งเรือง กระจกสีม่วงของคุกกี้ดาร์กโกโก้ สัญลักษณ์แห่งความแน่วแน่และแข็งแกร่ง กระจกสีแดงของคุกกี้โฮลี่เบอรี่ สัญลักษณ์แห่งความโรแมนติกและความแจ่มใส และสุดท้าย กระจกสีทองของคุกกี้เพียววานิลา สัญลักษณ์แห่งความอบอุ่นและความสงบสุข โดยในปัจจุบัน Solarium of Unity ก็น่าจะเป็นวัตถุโบราณที่อ้างอิงถึงทางเดินแห่งความสามัคคีอยู่ณอาณาจักรวานิลา พอเราพูดถึงวัตถุโบราณที่อ้างอิงมาจากอาณาจักรวานิลาแล้ว ต่อมาเรามาพูดถึงวัตถุอีกหลายชิ้นที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรวานิลากันครับ เริ่มที่เจ้า Vanillian Royal Crown มงกุฎทองคำที่คุกกี้เพียววานิลาได้สวมใส่ในวันราชาภิเษก มงกุฎนี้เคยยืนหยัดเพื่อความหวังและความปรารถนาของอาณาจักรวานิลา อย่างไรก็ตามแม้เวลาจะผ่านไปนานมากแล้ว แต่มงกุฎนี้ก็ยังคงเปล่งประกายราวกับความปรารถนาแห่งสันติภาพ และความรักต่อคุกกี้ทุกตัวบนเอิร์ธเบลด ต่อมาคือแผ่นภาพทั้งสองอันวิจิตรซึ่งเป็นวัตถุโบราณในอาณาจักรวานิลา ได้แก่ Vanilla Kingdom Coat of Arms ธงอันกรุบกรอบของอาณาจักรวานิลา ไอศครีมโคนที่ต่อกันบนผืนผ้าใบนี้ แต่ละอันนั้นแสดงถึงความสงบ การรักษา และความสามัคคี และ Tapestry of Pure Radiance ภาพภาพนี้เป็นภาพที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางของคุกกี้เพียววานิลา โดยธรรมชาติแล้วร่างกายของคุกกี้มีแนวโน้มที่จะพังทลาย และวิญญาณของพวกเขาหรือเธอก็จะเปียกโชกได้ง่าย เพื่อปลดปล่อยคุกกี้จากความทุกข์ทรมาน คุกกี้เพียววานิลาได้ออกสำรวจครึ่งหนึ่งของโลก เพื่อค้นหาภูมิปัญญามากมาย ผ่านการทดลองกว่า สิบสอง เส้นทางที่ปราศจากน้ำตาล ภาพอันทรงเกียรตินี้ทำขึ้นโดยช่างฝีมือระดับปรมาจารย์ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับคุกกี้รุ่นหลังได้เชยชม ในส่วนต่อมาเนี่ยเรียกว่าเป็นวัตถุโบราณที่มีความเกี่ยวข้องกับพืชทั้งสองชนิดที่เป็น iconic ของอาณาจักรวานิลา หนึ่งร้อย Medicinal Herb and Fungi สารานุกรมพืชและเห็ดที่มีคุณสมบัติการรักษาลึกลับ มีทั้งความรู้เกี่ยวกับเมล็ดวานิลาที่ช่วยปลอบประโลมใจ รากโสมสีรุ้งที่นำพาความสุขขั้นสุดยอด และส่วนผสมอื่นๆอีกมากมาย สำหรับดอกวานิลานั้นก็จะเป็นดอกไม้ที่พบได้ทั่วไปในอาณาจักรวานิลา แถมยังเป็นสัญลักษณ์ของอาณาจักรนี้อีกด้วย ส่วนรากโสมสีรุ้งก็มีการกล่าวถึงในคำอธิบาย ก็ว่าเป็นโสมชนิดหนึ่งในโลกคุกกี้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้าโสมสีรุ้งนี้อีกทีในวิดีโอของหอนิเวศครับ Old Vanilla Orchid Locket จี้อันเก่าที่มีลักษณะคล้ายกับดอกวานิลา ไม่มีใครนอกจากเจ้าของของมันที่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน แม้มันนั้นให้ความรู้สึกเหมือนเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข และ The Last White Lily ดอกลิลลี่สีขาวนี้คือดอกสุดท้ายที่บานในเรือนกระจก ซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในปราสาทวานิลา แม้ว่าคุกกี้ที่อาศัยอยู่ในปราสาทจะหายไป ก็ไม่ร่วงโรยเลยแม้แต่นิดเดียว ราวกับว่ามันรอให้คุกกี้ตัวนั้นกลับมา สิ่งที่น่าสนใจของวัตถุโบราณทั้งสองชิ้นนี้ คือมันเหมือนเป็นการเปรียบเปรยระหว่างคุกกี้เพียววานิลา และคุกกี้เซนลิลลี่ที่รอคอยการกลับมาพบกันอีกครั้ง เหมือนกับจี้นี้ที่ยังคงหลับตาอยู่ และดอกลิลลี่สุดท้ายที่ไม่ร่วงโรย แต่ในอาณาจักรวานิลาก็ไม่ได้มีแต่วัตถุที่เป็นของอาณาจักรนี้แท้ๆนะครับ ยังมีวัตถุที่อ้างอิงถึงภูมิปัญญารอบๆอาณาจักรด้วย นั่นก็คือ Raisin Bun ซึ่งเป็นขนมปังลูกเกดแสนหอมหวานที่ถูกกัดไปแล้วครึ่งหนึ่งอย่างเต็มปากเต็มคำโดยใครบางคน โดยที่มาของขนมชิ้นนี้ก็มาจากคุกกี้เผ่าลูกเกดที่ก็เป็นหนึ่งในชนชาติของอาณาจักรวานิลา แต่อาจจะไม่ได้อยู่บนปราสาทลอยฟ้าเหมือนกับชาวคัสตาร์ดครับ Waffle Cone Magic Golem เครื่องจักรวัฟเฟิลเหล่านี้เป็นการรวมกันของวิศวกรรมศาสตร์และเวทมนต์ที่ได้ล่วงลับไปแล้วในปัจจุบัน วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยังไม่มีการเปิดเผยความลับของหุ่นยนต์โบราณเหล่านี้ พวกเครื่องจักรวัฟเฟิลพวกนี้ก็เป็นผลงานวิจัยเวทมนต์ของคุกกี้ในอาณาจักรวานิลานั่นแหละครับ แม้ที่อาณาจักรนี้เวทมนต์จะเป็นสิ่งที่ทรงพลัง แต่ชาววานิลาก็มีแนวคิดที่จะพัฒนาการร่วมกันของเวทมนต์และวิทยาศาสตร์ ซึ่งมันได้เลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์แล้ว ทั้งนี้ในเวลาต่อมาคุกกี้เครปสตรอเบอรี่ก็ได้มาค้นพบพวกมันเข้า แล้วต่อยอดผลงานแห่งยุคนี้จวบจนปัจจุบัน และวัตถุโบราณชิ้นสุดท้ายที่มีความเกี่ยวข้องกับอาณาจักรวานิลา Pure Vanilla Cookies Letter จดหมายที่เขียนบนกระดาษกินได้ขาดขาด แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายปี ความปรารถนาและความรักที่มีต่อผู้รับจดหมายฉบับนี้ก็ไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อย ออกเดินทางจากอาณาจักรวานิลาสู่ดินแดนชายทะเลเขตร้อน คือที่ตั้งของอาณาจักรโฮลี่เบอรี่อาณาจักรแห่งความโรแมนติก วัตถุโบราณกลุ่มแรกที่เราจะพูดถึงเกี่ยวกับอาณาจักรสีสกาเลตนี้ นั่นก็คือเหล่าวัตถุที่มีความเกี่ยวข้องกับคุกกี้โฮลี่เบอรี่หนึ่งในห้าวีรชนผู้ถือโล่อันใหญ่ยักษ์ประดับแยมจิตวิญญาณอันวิจิตร Holy Berry Statue รูปปั้นน้ำตาลของคุกกี้ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้คอยอยู่เคียงข้างมิตรสหายเสมอ อัญมณีสีแดงบนโล่ของนางเจิดจ้าบนโล่ที่ส่องประกายด้วยไฟแห่งความกล้าหาญและความหลงใหล และเจ้าวัตถุโบราณชิ้นนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นชื่อเหมือนกับของตกแต่งในเกม แต่แค่เป็นรูปปั้นคนละบริบทกัน โดยจากคำอธิบายกล่าวว่าหากถูที่โล่อันสง่างามของรูปปั้น ก็จะจดจำความปรารถนาที่เคยมีไว้ได้เลยทีเดียว Holy Berry Cookies Never Drying Goblet จอกที่เต็มไปด้วยน้ำเบอร์รี่ที่มีกลิ่นหอมเกินห้ามใจ มันคือจอกน้ำเบอร์รี่ของคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ตามชื่อของมันเลยครับ แต่จากเรื่องราวเนี่ยจะเห็นได้ว่าคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ชอบดื่มน้ำเบอร์รี่มากๆ โดยเฉพาะจากเรื่องราวของคุกกี้โอดิซี่ที่โดนคุกกี้ไวเบอร์รี่เนี่ยห้ามไม่ให้กินบ่อยๆ เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพ แต่จากคำบรรยายของเจ้าจอกใบนี้ มันจะได้รับการเติมในทันทีเมื่อจิบเสร็จ ดังนั้นมันจึงไม่เคยแห้งนั่นเอง Holy Berry Royal Portrait ภาพอันสง่างามของราชวงศ์เป็นภาพของคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่พร้อมกับคุกกี้อบใหม่สองตัว มันเป็นภาพที่ดูสมจริง และมีรายละเอียดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ภาพเชื้อราชวงศ์ของอาณาจักรโฮลี่เบอร์รี่นี้เป็นภาพของคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ที่อยู่ร่วมกันกับคุกกี้ที่เป็นบุตรชายของนาง นั่นก็คือคุกกี้รอยัลเบอร์รี่ผู้เป็นราชาของอาณาจักรในปัจจุบัน พระองค์ได้อภิเษกสมรสร่วมกันกับคุกกี้เบอร์รี่ป่า จนมีพระราชธิดาร่วมกันสองตัว ได้แก่คุกกี้เจ้าหญิง และคุกกี้ตัวน้อยที่จะกลายมาเป็นคุกกี้สาวเจ้าป่าในปัจจุบัน Holy Berry Royal Crown มงกุฎอันรุ่งโรจน์และงดงาม ความแวววาวของมงกุฎเป็นสัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์ และความเจริญรุ่งเรืองอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักร มีเพียงผู้ปกครองโดยชอบธรรมของอาณาจักรโฮลี่เบอร์รี่เท่านั้นที่จะสามารถรับน้ำหนักของมันได้ มงกุฎสุดทรงพลังนี้น่าจะเคยเป็นมงกุฎของคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่มาก่อน แล้วตกทอดมาสู่คุกกี้รอยัลเบอร์รี่ผู้เป็นบุตรชายของนาง Haute Couture Dress ชุดที่เคลือบด้วยน้ำเชื่อมที่ดีที่สุด เปล่งประกายจากทุกมุม ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมชุดนี้จึงเป็นที่นิยมในงานปาร์ตี้และงานสังสรรค์ของอาณาจักรโฮลี่เบอรี่ ก็จะเห็นได้ว่าชุดทั้งหมดในอาณาจักรโฮลี่เบอรี่เนี่ยเป็นชุดที่หวานมาก หวานขนาดที่มดต้องบุกอาณาจักรสักครั้ง แต่ชุดที่ดูมีภูมิหลังและมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของอาณาจักรมากที่สุด Unused Freshly Baked Cookie Green Dress ชุดเล็กๆ น่ารักสำหรับคุกกี้อบสดใหม่ คุกกี้จังเกิลเบอร์รี่เก็บมันไว้ตลอด แต่การที่เห็นว่ามันยังใหม่อยู่ ก็ดูเหมือนว่าไม่เคยมีใครใส่มันเลย แน่นอนครับ ชุดเดรสน้อยๆตัวนี้คือชุดของคุกกี้สาวเจ้าป่า ผู้เป็นธิดาของคุกกี้จังเกิลเบอร์รี่ที่ได้หายไปจากอาณาจักร ต่อมาเรามาพูดถึงรอบรั้วอาณาจักรแห่ง Holy Berry Kingdom กันครับ Royal Gardening Shears สวนที่สวยงามของปราสาท Holy Berry เริ่มต้นจากปลายกรรไกรทำสวนเหล่านี้ ใบมีดของมันอาจจะคมและแหลม แต่เป็นใบมีดที่ดีที่สุด เช่นเดียวกันกับคนทำสวนที่เป็นเจ้าของของมัน Holy Berryan Wooden Barrel ถังไม้โอ๊กคุณภาพทำจากไม้ที่แข็งแรงสำหรับคั้นน้ำผลไม้เบอร์รี่ เราจะเห็นได้ว่าถังไม้นี้เนี่ยเป็นถังที่ใช้เก็บน้ำเบอร์รี่ ซึ่งก็น่าจะเป็นเครื่องดื่มที่ชาวอาณาจักรโปรดปราน Maestro's Violin ไวโอลินที่ทำขึ้นจากผลไม้เมืองร้อน ให้เสียงไพเราะและมีชีวิตชีวาที่สุด ท่วงทำนองที่บรรเลงโดยไวโอลินนี้ช่างไพเราะราวกับกำลังเคลือบหูด้วยน้ำเชื่อม สำหรับไวโอลินก็เป็นเครื่องดนตรีประจำอาณาจักรสีสกาเลตนี้อยู่แล้ว นอกจากไวโอลินแล้วเนี่ยก็จะมีแชโร่ ทรัมป์และเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆ ที่บรรเลงเพลงสุดไพเราะในงานรื่นเริง Jelly Frog Road จานโฮลี่เบอเรียนอันหอมหวานสำหรับโอกาสพิเศษ จานขนาดมหึมานี้ บรรจุส่วนผสมชั้นยอดทุกประเภท เติมเต็มท้องของคุกกี้ทุกตัวอย่างมีความสุข ในจานอาหารแสนอร่อยนี้เนี่ยมีการใช้วัตถุดิบจากอาณาจักรโฮลี่เบอรี่ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ตั้งอยู่ในเขตร้อน ทั้งเบอร์รี่ต่างๆ มะนาว สับปะรด และที่เด่นสุดๆ ก็น่าจะเป็นเจ้ากบเยลลี่ Holy Berry Kingdom's Coat of Arms แบนเนอร์รุ่นแรกๆ ที่ถูกย้อมด้วยน้ำเบอร์รี่คั้นสด เป็นแบนเนอร์ที่แสดงถึงความปรารถนาอันแรงกล้า และสุดท้าย ประวัติศาสตร์อันยาวนานแห่งอาณาจักรโฮลี่เบอรี่มีการกล่าวถึงการปะทะกันอย่างดุเดือด ระหว่างคุกกี้โฮลี่เบอรี่และมังกรแดงเจ้าอัคคี Dragon คุกกี้แก้วมังกร Greenish Red Dragon Head Replica หัวจำลองของมังกรแดงเพื่อเป็นเกียรติแก่ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของคุกกี้โฮลี่เบอรี่ คุกกี้ของอาณาจักรได้สร้างแบบจำลองหัวมังกรนี้ขึ้นมา เพื่อแขวนไว้บนผนัง ชาวอาณาจักรสามารถเข้าไปในป่าเพื่อเก็บเกี่ยวผลไม้ได้อย่างอิสระแล้ว นอกจากนี้วัฒนธรรมของชาวโฮลี่เบอรี่ก็ยังเกี่ยวกับมังกรแดงตัวนี้อีก Young Princess Cookies Gently Rocking Dragon คุกกี้เจ้าหญิงในวัยเยาว์เคยออกผจญภัยในโลกกว้าง ด้วยมังกรโยกตัวนุ่มนิ่มตะมุตะมิตัวนี้ Miniature Dragon Boat เพื่อเป็นเกียรติแก่วันที่คุกกี้โฮลี่เบอรี่ปราบเจ้ามังกรแดงลงได้ ชาวอาณาจักรก็เริ่มแล่นเรือไปตามแม่น้ำที่โหมกระหน่ำและมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ด้วยเรือที่มีหัวเรือเป็นมังกร วัตถุโบราณชิ้นสุดท้ายในวิดีโอนี้คือสัญลักษณ์แห่งปณิธานที่ปกป้องเอิร์ธเบลดจากภัยอันตรายทั้งมวล โดยเฉพาะกับเหล่ามังกร Tea Leaf Knight Helmet หมวกของผู้บัญชาการอัศวิน เจ้าของของมันเอาชนะมังกรสุดน่าสะพรึงที่เข้ารุกรานเอิร์ธเบลด คุกกี้โฮลี่เบอรี่ได้เสนอตำแหน่งนักรบผู้กล้าหาญและที่ดินอันล้ำค่าเพื่อเป็นรางวัลแก่เขา แต่นักรบผู้นี้ก็ได้ปฏิเสธที่จะรับสิ่งเหล่านั้น พวกเขาเลือกที่จะต่อสู้เพื่อผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ หมวกใบนี้ก็เป็นของใครไปไม่ได้ นอกจากวีรบุรุษตัวสุดท้ายแห่งคณะอัศวินถุงชา คุกกี้ซีลอน และทั้งหมดในวิดีโอนี้คือเรื่องราวที่มาของวัตถุโบราณทุกชิ้นในหอประวัติศาสตร์แห่งพิพิธภัณฑ์กิลด์ ถ้าชอบการนำเสนอวิดีโอทางเราก็ฝาก INTHEYOSTUDIO ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากสนับสนุนทางช่องของเราก็สามารถ donate มาได้ที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนด้วยนะครับผม เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYOSTUDIO จึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่าน และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ